ขายของค่ะ เชิญเลือกเลยซื้อ 2 ฟรี 1 ค่ะ
โอเคค่ะ
เลือกเลย
งั้นซื้อสอง
เฮ้ยต่อแถว
แล้วแถมอันไหนเหรอคะ
แถมอันนี้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยจ่ายเงินก่อน
เฮ้ยลืมตัง
โอ้โหถ่ายใหม่เลยอ่ะ
เงียบ
เออเอานี้ครับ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 
ได้เลยค่ะ
เอาอันนี้ครับ
ขอรบกวนไปต่อแถวด้วยค่ะ
เอาคุณไม่ได้เดี๋ยวผมจ่ายเงินให้2 เท่าครับ
ไม่ได้ค่ะ ต้องไปต่อแถวด้วย
เอาไม่ได้ครับคุณนะครับแต่ผมให้2 เท่าเลยนะครับ คนอื่นเขาไม่มีเงิน2 เท่านะครับเงินน้อย
แต่ว่ารบกวนไปต่อแถวแล้วก็ให้เกียรติคนที่เขามาต่อแถวด้วยค่ะ
เออไม่ได้นะคุณออกไปเลยทำไมอ่ะเอาคุณก็ต้องไปต่อแถวสิครับ
เขาต่อแถวมานานนะคะก็จะได้
เฮ้ยไม่ได้ครับผมมีเงิน2 เท่า
ขอรบกวนไปต่อแถวด้วยค่ะ
ผมมีเงิน3 เท่า
ไม่ได้นะคะ
เอา4 เท่า ครับมีเงิน4 เท่า
เองก็ไม่ได้นะครับคุณก็ต้องไปต่อแถวนะครับ
เอาคุณยุ่งอะไร เอาก็ไม่ได้
ทะเลาะกัน
เอานี้ครับคุณครับออกไปหรอครับออกไปสิครับเอ้าผมมีเงินทั้ง2 เท่าอ่ะ
เอาผมไม่ได้นะครับคุณก็ต้องต่อแถวนะครับตามกฎระเบียบ
นะคะต้องต่อแถวตามกฎระเบียบค่ะ
แต่ผมมีเงินทั้ง2 เท่าผมต้องรีบไปทำงาน
ไม่ได้ครับ
มาม่าผมนี้มื้อเช้าผมเลย
ต้องทำตามกฎของ
ดีได้เป็นมาม่าแห้งถ้าเป็นมาม่าน้ำดิอู้ นอน คุณผมไม่มีเวลาไปทำงานนะ
ไม่ได้คุณไม่ได้
เขาก็มีงานนะคะ
สี